สวัสดีครับผม ก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมีนาคมปี หกแปด นะครับ ในค่ำคืนนี้ก็จะพูดคุยถึงคนสักคนหนึ่ง ที่อยากจะ ครอบครองปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ สักกระบอกหนึ่งเนี่ย เขาจะต้องทำอย่างไรบ้างนะ เอาแบบละเอียด ละเอียดยิบเลย นะ แล้วก็ดูนะครับเรื่องของเอกสารว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ส่วนเนี่ยต้องมีอะไร แล้วถ้าไม่มีเนี่ยมันจะขอได้ไหมนะครับ วันนี้จะพูดคุยแล้วก็แกะให้ฟังกัน นะครับ ก่อนที่จะพูดคุยในประเด็นเนื้อหาของคลิปนะครับ เมื่อมีปืนประกอบในการพูดคุยเนี่ย ก็ต้องทำการตรวจสอบก่อน ถึงแม้ว่าจะตรวจแล้วก็ตรวจซ้ำอีก นะครับ เช่นกันนะครับกับปืนกระบอกนี้ นะ ปืนก๊อกนะครับ ปลดแมกกาซีนนะให้เรียบร้อยนะครับ ปลดแม็กให้เรียบร้อย ทำการดึงสไลด์ ตรวจสอบนะครับ เพื่อความปลอดภัย นะ ต้องทำนะครับทุกครั้ง แล้วทุกกระบอกด้วย ถ้าเผื่อว่าเอาปืนออกมาหยิบจากพูดคุย ต้องเคลียร์ปืนก่อนทุกครั้งนะครับ ปืนปลอดภัยนะ ทีนี้นะครับ ลองมาดูนะ คนสักคนหนึ่ง ในเรื่องของช่องทางในการที่เขาจะมีปืนไว้ในครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มีช่องทางไหนบ้าง อันที่หนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของพ่อแม่ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีอาวุธปืนอยู่ แล้วก็มอบให้กับลูก อันนี้คือช่องทางแรกนะครับ ก็ต้องดำเนินเรื่องการโอนต่างๆนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ สองก็คือเรื่องของการที่จะไปซื้อนะซื้อต่อมานะครับ ไปปืนมือสอง รับโอนต่อจากคนอื่น นะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็ต้องทำเรื่องนะครับ สามก็คือเรื่องของการรับมรดกมา ตกทอดมา อันนี้ก็ต้องทำเรื่องเช่นกันนะครับ ผมจะงดเว้นแล้วก็เลี่ยงนะครับ ในการพูดถึงปืนผิดกฎหมายนะครับ เรื่องของปืนเถื่อน ปืนแปลงปืนไทยประดิษฐ์นะครับ ตรงนั้นไม่พูดถึงเลยนะ เอาเฉพาะปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ หนึ่งนะครับ คนคนหนึ่งจะครอบครองได้จะต้องมีเรื่องของคุณสมบัตินะครับ อายุจะต้อง ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ นะครับ อันนั้นคือเขาเขียนไว้นานแล้ว สองสี่เก้าศูนย์ แต่ผมทราบมานะครับ ปัจจุบันเนี่ยล่าสุดนะล่าสุดนะครับ เกณฑ์ที่นายทะเบียนหรือในอำเภอเนี่ยท่านจะพิจารณานะครับ คนคนนั้นจะต้องมีอายุเนี่ยโดยประมาณนะครับ อยู่ในช่วงของ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป แต่ในเนื้อกฎหมายเนี่ยเขียนว่า ยี่สิบ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยควรจะ ยี่สิบห้า ขึ้นไป คือเขาจะมองว่ายิ่งอายุเยอะวุฒิภาวะในการควบคุมอารมณ์เนี่ยก็จะยิ่งดีดีกว่าเด็กวัยรุ่นแน่นอนนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ใช่ทุกกรณีไป บางทีเด็กก็มีวุฒิภาวะมากกว่าผู้ใหญ่ นะ แต่ในภาพรวมแล้วเขามองอย่างนั้นนะครับ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปกำลังดีนะครับ อันแรก อันที่สองก็คือไม่เคยต้องโทษ นะครับ ต้องโทษเนี่ยหมายถึงว่าโทษร้ายแรง เช่นอะไรบ้างนะครับ ก็คือเรื่องของคดีอาวุธปืน นะอาวุธปืนนะครับ ครอบครองปืนผิดมือนะปืนเถื่อน ปืนแปลง ปืนไทยประดิษฐ์เหล่านี้โอกาสไม่ได้สูงมากนะครับสองก็คือเรื่องของคดีความรุนแรงนะครับ พยายามฆ่า รุมทำร้ายนะครับ การใช้เรื่องของความรุนแรงต่างๆนะอันนี้โอกาสที่จะไม่ได้ก็มีเยอะนะครับสามนะครับก็คือเรื่องของยาเสพติด สิ่งเสพติดให้โทษที่รุนแรง นะครับ เหล่านี้จะเป็นกลุ่มที่อาจจะไม่ได้รับการพิจารณานะครับ แต่ในเรื่องของคดีอาวุธปืนนะย้อนไปนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเผื่อว่าเป็นปืนที่ไม่ได้ รุนแรงมาก เช่นนะครับ การครอบครองปืนผิดมือ อาจจะเป็นปืนของคุณพ่อคุณแม่ แล้วเราอาจจะเผลอเลอนะครับนำพาไปยิงปืน แล้วถูกดำเนินคดี แบบนี้อาจจะต้องรอเวลานะครับ ผมไม่มั่นใจว่า สาม หรือว่า ห้า ปี นะครับ หลังจากที่เราถูกตัดสินนะต้องรอเวลาก่อน จึงจะได้รับการพิจารณาอนุญาตนะครับ ต่อมานะครับก็คือเรื่องของถิ่นที่อยู่ นะจะต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านนะครับ ที่เราอยู่อาศัยเนี่ยไม่ต่ำกว่า หก เดือน ไม่ต่ำกว่า นะครับ พอดีได้นะมากกว่าได้น้อยกว่าไม่ได้นะครับ ต้องไม่ต่ำกว่า หก เดือน นะครับสาม ถ้าเผื่อว่ามีการย้ายที่อยู่จากที่หนึ่งมาอย่างที่หนึ่งเป็นการข้ามจังหวัดนะครับ ถ้าเผื่อว่าเรามีเรื่องของการครอบครองปืนเดิมอยู่แล้วเนี่ยจะต้องทำการย้ายอาวุธปืนนะครับ จากที่เดิมเนี่ยเข้าสู่ที่ใหม่ ให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อนนะครับ จึงจะมีสิทธิ์ในการขออนุญาตได้ นะครับ อันนี้ก็คือคุณสมบัติเบื้องต้นนะเบื้องต้นนะครับ ต่อมานะครับเอกสารที่จะต้องใช้ จะต้องใช้อะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือต้องใช้ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน นะจำเป็นต้องใช้นะครับ แล้วบัตรนั้นจะต้องยังไม่หมดอายุเช็คด้วย ถ้าหมดอายุแล้วใช้ไม่ได้นะครับสองก็คือเป็นเรื่องของสำเนาทะเบียนบ้านนะจะต้องมีทะเบียนบ้านอย่างที่บอกไปนะครับว่าไม่ต่ำกว่า หก เดือน นะสองคือทะเบียนบ้านนะครับสามก็คือหนังสือรับรองรายได้เงินเดือน ตรงเนี้ยโอ้โหเป็นอะไรที่วุ่นวายแล้วก็ปวดหัวพอสมควร เพราะว่าแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะมีอาชีพเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะเรียกว่า ร้อยแปดพันเก้าอาชีพเลย นะแต่ละแบบก็ต้องมีการยืนยันนะครับเรื่องของการทำงานให้ค่อนข้างชัดเจน ใช้คำว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ เช่นถ้าสมมติว่าค้าขาย นะค้าขายเนี่ยเราไม่ได้ทำงานเป็นบริษัทห้างร้าน ก็จะไม่มีหนังสือรับรองจากบริษัทนะทำยังไง ก็อาจจะต้องใช้ statement เป็นเงินนะครับที่เข้าบัญชีนะดูว่ามีการหมุนเวียนบัญชีเนี่ยพอสมควรนะครับก็คือมีอาชีพนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าไม่ได้ค้าขาย อาจจะเป็นชาวไร่ชาวสวนนะครับ การเก็บผลผลิตเนี่ยอาจจะปีละครั้งปีละสองครั้ง ตรงนี้ก็ใช้เรื่องของโฉนด หรือว่าทรัพย์สินนะครับในการครอบครองที่ดินนั้นๆเนี่ยในการแสดงนะก็ใช้ได้นะครับ ตรงนี้ต้องเช็คกับทางอำเภอ หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่รับเรื่อง ว่าจะต้องใช้เอกสารเพิ่มเติมเนี่ยยังไงบ้าง เฉพาะรายคนไปนะครับ เฉพาะรายบุคคลไป นะนั่นคือเรื่องของการรับรองรายได้เงินเดือนนะครับ ต่อมาหนังสือรับรองความประพฤติ ตรงนี้ก็ต้องใส่หน้าหลายๆที่หน่อย นะ เพราะมันมีปัญหาจริงๆนะครับสำหรับคนที่ไม่มีญาติพี่น้อง หรือว่าไม่มีบุคคลที่รู้จักเกี่ยวกับเรื่องของการจัดเซ็นใบรับรองความประพฤตินะ อันนี้ปัญหาเลยนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของหนังสือรับรองความประพฤติเนี่ยมันอาจจะมี สองมุมให้มองนะครับ มุมหนึ่งเนี่ยอาจจะบอกว่า หนังสือรับรองความประพฤติเนี่ยก็ไม่ได้มีความสำคัญ อะไรมากมายนะ เพราะว่าการที่จะรับรองเนี่ยมันก็รับรองได้แค่ณเวลาตอนนั้น นะครับ คนคนหนึ่งจะรับรองคนคนหนึ่งได้ มันก็ไม่ได้รู้เบื้องลึกจริงๆ ว่าคนนี้เป็นยังไงนะครับ เซ็นไปก็ก็ได้แค่วันนั้น อันนี้คือมุมหนึ่งนะ ส่วนอีกมุมหนึ่งก็มองว่ามีความสำคัญมากนะครับสำคัญอย่างไรนะเนื่องจากว่า อาวุธปืนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่อันตราย มีความรุนแรงร้ายแรงนะครับ คนที่จะครอบครอง ปืนสักกระบอกหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยนะครับก็ต้องมีคนแวดล้อมรอบข้าง เช็คนิดหนึ่งว่าคนคนนี้มีความประพฤติที่ ไม่รุนแรงไม่ร้ายแรงไม่อันตรายนะครับเป็นการกรองคนสักชั้นหนึ่งนะถึงได้มีความจำเป็นนะครับในการรับรองนะมันก็เป็นมุมมองที่มีความแตกต่างกันนะ สำคัญหรือไม่สำคัญขึ้นอยู่กับมุมมองนะครับแต่ถ้าถามกลับมาที่ผมเนี่ยผมก็มองว่า มีความสำคัญ นะในส่วนตัวผมก็มองว่าความประพฤตินะในการที่จะรับรองให้ใครสักคนหนึ่งก็มีความสำคัญเหมือนผมเนี่ย จะเซ็นให้ใครสักคนหนึ่งถ้าเผื่อผมไม่รู้จักเขาเลยเนี่ยผมก็ไม่กล้า นะบอกเลยว่าไม่กล้าเข้าไปยุ่งนะเพราะมันเสี่ยงนะครับถ้าเผื่อว่าคนคนนั้นเนี่ยเกิดมีเรื่องมีราวขึ้นมานะเผื่อบางทีเนี่ยเขาย้อนกลับมาดูนะครับว่าตอนที่คุณขออนุญาตเนี่ยใครเซ็นให้นะอาจจะเดือดร้อนผมก็คิดแบบนี้นะครับถามต่อเข้าไปอีกนิดนึงแล้วใครจะเซ็นให้เรานะครับเรื่องของการรับรองความประพฤตินะครับ ถ้าเผื่อว่าเราเนี่ยมีญาติพี่น้องที่รับราชการอันนี้ถือว่าโชคดี นะ คนที่รับราชการที่จะเซ็นให้เราเนี่ยจะต้องอยู่ในราชการนะครับเกษียณอายุแล้วไม่ได้นะ การเทียบระดับชั้นเนี่ยก็คือจะต้องเป็นระดับชำนาญการ ซี หก ขึ้นไป ซี หก ซี เจ็ด ซี แปด ซี เก้า ได้หมดนะครับนั่นคือข้าราชการนะครับ ถ้าเป็นทหารตำรวจ ยศเนี่ยจะต้องระดับพันโท พันโทพันตำรวจโทนะนาวานะนาวาโทแต่ถ้าเผื่อว่าคนที่จะครอบครองปืนเนี่ยเป็นทหาร นะครับคนที่รับรองเราเนี่ยยศจะต้องอยู่ที่ระดับพลตรีขึ้นไป นะอันนี้ก็คือเรื่องของคนที่มีคนรู้จักนะครับถือว่าค่อนข้างโชคดีแต่ถ้าเผื่อว่าไม่มีคนรู้จักโอ้โหอันนี้ ไม่รู้จะจะยังไงเลยนะครับเพราะว่า คนคนหนึ่งจะเซ็นให้ใครอีกสักคนหนึ่งเนี่ยถ้าไม่รู้จักกันเนี่ย ค่อนข้างยากมันก็เลยอาจจะเป็น ช่องทาง อะไรบางอย่างซึ่ง ก็ขอไม่พูดถึงนะครับตรงนั้น นะอ่ะผ่านไปเมื่อได้เอกสารนะครับทั้งสี่ส่วนนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็จะมี สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านหนังสือรับรองรายได้เงินเดือนหนังสือรับรองความประพฤติอันนี้เป็นของคนที่จะรับโอนนะครับส่วนเอกสารของเจ้าของ ตัวปืนนะใช้อะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือใช้สำเนาป สี่ นะครับของปืนกระบอกนั้น สองก็คือใช้สำเนาทะเบียนบ้าน สามก็คือใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ของเจ้าของชื่อต้องตรงกัน ถ้าเผื่อว่าเจ้าของเนี่ยมีการเปลี่ยนชื่อนามสกุลจะต้องใช้ใบเปลี่ยนชื่อเข้ามากำกับด้วยนะครับเข้ามาแทรกด้วยนะ เอาเอกสารทั้งหมดนี้นะครับที่พูดเนี่ยเดินทางไปที่อำเภอ ถ้าเผื่อว่าอยู่ต่างจังหวัด เช็คนะครับที่ทะเบียนบ้านว่าเราอยู่ที่อำเภออะไร เดินทางไปที่อำเภอนั้น นะครับเดินทางไปเลยไปที่แผนกอาวุธปืนนะครับแล้วก็ยื่นเอกสารทั้งหมดให้ เจ้าหน้าที่ท่านท่านก็จะให้แบบคำร้องนะครับทั่วไป เรียกว่าแบบป หนึ่ง นะกรอกเอกสารต่างๆนะครับให้ครบถ้วนสมบูรณ์ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะปริ้นนะครับใบก็คือใบป หนึ่งนั่นแหละนะซึ่งเป็นตัวพิมพ์เรียบร้อยแล้ว ให้เราตรวจสอบเรื่องของข้อมูลนะครับว่าถูกต้องไหมถ้าถูกต้องแล้วก็เซ็นรับรองนะครับจบแกรกนะตัวนี้ก็คือในส่วนของอำเภอนะครับถ้าเผื่อว่าอยู่กรุงเทพก็ที่วังชัยยานะครับที่เดียว หลังจากที่เสร็จนะครับเรื่องของป หนึ่งนะทางอำเภอก็จะส่งหนังสือนะครับฉบับหนึ่งเรียกว่าใบตรวจประวัติอาชญากรรม อันนี้ก็ถือนะครับออกมาจากอำเภอหรือว่าวังชัยยา ไปที่พิสูจน์หลักฐาน นะครับเดินทางไปที่พิสูจน์หลักฐานนะครับรู้สึกว่า จะเสียค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยบาทนะครับพิมพ์ลายนิ้วมือสิบนิ้วปุ๊บ นะแล้วก็รอเวลานะครับประมาณสักสองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือน ก็เช็คไปที่อำเภอนะครับว่า เรื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างป สาม ออกหรือยัง เมื่อป สาม ออกแล้วนะครับก็เดินทางไปรับป สาม จึงจะมีสิทธิ์ในการไปซื้ออาวุธปืนหรือมีสิทธิ์ที่จะนัดหมายกับเจ้าของปืนในการที่เอาปืนเนี่ยมาตัดโอน นะครับห้ามโดยเด็ดขาดในการโอนลอยนะครับผมเน้นย้ำ อยู่ทุกคลิปนะครับว่าในการโอนลอยเนี่ย มันทำได้ไหมก็ ทำได้ถ้าคนที่รับปืนมา แบกรับความเสี่ยงได้ในกรณีที่ถูกตรวจค้นพบเจอนะฮะ จะโดนนะครับคดีติดตัวทันทีก็คือเรื่องของการครอบครองปืนผิดมือ นะมีความผิดตามกฎหมาย เถียงไม่ได้เลยนะครับเถียงไม่ได้มีความผิด เมื่อมีความผิดแล้วเนี่ยการที่จะได้ รับการอนุญาตก็จะเบาบาง เรียกว่าอาจจะ ไม่ได้เลยนะเป็นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับเรื่องของการโอนลอยนะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ที่ผมเอามาพูดเนี่ยเนื่องจากว่า ก็จะมีเพื่อนสมาชิกโทรเข้ามาปรึกษาผม ในหลากหลายประเด็นมากนะครับทั้งเรื่องของหนังสือรับรองและได้เงินเดือนนะว่าจะต้องใช้ยังไงทำยังไง ไปปรึกษาท่านนี้ท่านนี้ก็บอกแบบนึงไปปรึกษาอีกท่านนึงก็บอกอีกแบบนึง คือผมก็จะบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมีอาชีพไม่เหมือนกันเพราะนั้นเอกสารเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับจุดนั้น แล้วก็ในส่วนของการรับรองความประพฤติอันนี้ลำบาก นะยากเลยนะครับถ้าเผื่อว่าไม่มีคนรู้จัก นะก็ต้องใช้ ความสามารถในการ ประสานงานในการอาจจะพูดคุยมันอยู่ที่ปากเรานะครับในการที่จะไปเอ่ย กับญาตินะว่าช่วยหน่อยได้ไหมนะครับ จะมี connection คนไหนบ้างที่สามารถพอจะรับรองให้เราได้บ้างอย่างเงี้ย ก็อยู่ที่ปากเรานะครับถ้าเราเอ่ยปากพูดก็มีโอกาสนะครับที่เขาจะรับรองให้ได้ แต่ถ้าเผื่อว่าเราเราไม่ไม่เอ่ยปากพูดหรือว่าขี้เกียจที่จะไปอะไรแบบนั้นก็ ก็ตามนั้นนะครับก็ถือว่าเรารู้กันนะ แต่ผมเนี่ยไม่ส่งเสริมหรือว่า สนับสนุนนะครับในแนวทางที่มันไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ นะครับประมาณนี้แล้วกันนะ ฝากเอาไว้นะครับแล้วก็ให้กำลังใจกับทุกๆท่านที่กำลังจะมีปืนไว้ในครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกท่านนะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ